เคสเด็กจมน้ำนะคะ เคสเด็กจมน้ำยืนยันเป็นพื้นที่ บ้านตาตุมบ้านขยองนะคะ หมู่ 5 ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้ากู้ภัยทางน้ำมาจากสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวสอบถามพี่นะคะ เดินทางมาจากทางไหนจะเร็วคะ
ค่ะเขาอยู่สุรินทร์เนาะถ้ามาทางสังขะได้ก็จะไปนะคะ
ค่ะ
สังขะแล้วออกมา สังขะมาทางขนาดมนนะคะพี่ มาทางขนาดมนมาทางขนาดมนมาโรงเรียนขนาดมนมาถึงจุดตรวจตรงตำรวจนะคะ แล้วพี่ก็เลี้ยวขวานะคะ
เลี้ยวขวา
พอค่ะพอมาขับมาเรื่อยๆจนถึงจุดตรวจบ้านสนวน แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาทางเส้นทางหลักเลยค่ะ ตามลาดยางเนาะพอมาถึงลาดยางมันมีโค้งหักศอกมันจะมีทางขวามือเป็นทางลูกรัง ให้เลี้ยวมาทางนั้นเลยค่ะ พี่แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยอ่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามาจากกู้ภัยทางน้ำสังขะล่ะคะ มาทางไหน
เหมือนกันพี่แต่ถ้าสังขะเขาจะรู้กว่า
เหมือนกันใช่ไหม อ๋อ ถ้าสังขะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้กู้ภัยกำลังมาอยู่นะคะ แต่กู้ชีพมาแล้วนะคะ กู้ชีพมาแล้ว ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ กับประชาชน ทั่วไปนะคะ ลงหาเด็กนะคะ เด็กอายุ 12 ปีนะคะ เป็นเด็กชายฝาแฝดอายุ 12 ปี
จมทั้ง
จมทั้งสองคนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ที่เด็กลงไปเล่นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กลงไปเล่นน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะลึกลึกหน่อยนะคะ ลึกหน่อย นั่นนะคะ ขนาดผู้ใหญ่นะคะ บริเวณประมาณนี้ผู้ใหญ่ลงไปยังพ้นคอเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลึกกี่เมตรพี่มันลึกกี่เมตร ก็ไม่แน่ใจประมาณกี่เมตรนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ สูงประมาณ 165นะคะ ก็จะ น้ำเท่าคอค่ะ น้ำลึกมากเลยค่ะเนี่ย ขึ้นมาบนฝั่งเลยนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เด็กลงไปเล่นน้ำนะคะ เป็นบริเวณที่เด็กลงไปเล่นน้ำนะคะ ขอบคุณกู้ภัย ทางน้ำสุรินทร์นะคะ กับกู้ภัยทางสังขะนะคะ ที่กำลังดำเนินการ ประสานมาที่ว13แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วยัง รู้สึกว่าจะเจอเด็กแล้วนะคะ อยู่บริเวณตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะเจอเด็กแล้วนะคะ เจอเด็กแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ เจอเด็กแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเด็กอายุ 12 ปีนะคะ เจอแล้วค่ะ คนนึง เจอทั้งสองคนเลยนะคะ เจอทั้งสองคนเลย เนี่ยค่ะ ทั้งสองคนเลย เจอแล้วนะคะ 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 อันนี้เป็นคนที่สองนะคะ เป็นเด็กฝาแฝดทั้งสองนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ตอนนี้กู้ชีพกำลังทำ CPR อยู่นะคะ ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ ขอให้น้องปลอดภัย ขอให้น้องปลอดภัยค่ะ ขออนุญาตปิดการไลฟ์สดนะคะ ขออนุญาตปิดการไลฟ์สด ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกู้ชีพอยู่นะคะ กู้ชีพตำบลด่านกับ กู้ชีพตำบลด่านนะคะ มาถึงที่จุดเกิดเหตุก่อนเลยนะคะ ค่ะถ้ายังไงเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะขออนุญาตปิดการไลฟ์สดตอนนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้น้องปลอดภัยทั้งสองคนนะคะ